โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะลาดยางกันนะครับ ทุกคนครับก็เดี๋ยวเตรียมรถลาดยางมาก่อนแล้วกันนะครับทุกคนนะ โอเคงานลาดยางเราไม่ข้ามนะผมงานลาดยางเราไม่ข้ามนะเพราะว่าเป็นงานสนุกอยู่พอสมควรนะผมนะโอเค เดี๋ยวแมคโครเราบอกกันแล้วกันนะเพราะว่าเราจะอยู่ถนนหมู่บ้านยาวๆเลยนะทุกคนนะอยู่ยาวๆเลยครับ เอาอะไรครับเนี่ยอะไรครับพี่อะไรครับเนี่ยฮะทุกคนอะไรครับเนี่ยฮะ อะไรพี่บัสอ๋อบัสไอ้ รถประจำทางไอ้ภาคนี้มันคลาสสิกดีว่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะ อะไรเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อน เราต้องไปเริ่มมาตั้งแต่ฝั่งนู้นว่ะทุกคนแล้วเรามาจอดอะไรฝั่งนี้วะ โอ้อะไรของพี่แย่เราต้องมาเริ่มตั้งแต่ฝั่งนี้นะครับทุกคนครับเริ่มมาฝั่งนี้เราก็ไปฝั่งนู้นนะครับ โอเคผมถอยมาถอยมาแวบูนแววนะผมนะครับ ถอยมาแวดมาดมาดมาดโอเคนะผมปึ้งหยุดปึ้งโอเค แล้วก็เดี๋ยวไปเอา รถยางมะตอยครับผมรถลาดยางมะตอยอยู่คันไหนวะ น่าจะคันนี้หรือเปล่าโอเคอ๋อนี่โอเค รถยางมะตอยรถยางมะตอยนะครับผม โอเครถขนยางมะตอยผมเดี๋ยวไปเอายางมะตอยก่อนเลยแล้วกันเนาะ นะผมโอเคไป เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ ไปที่เหมืองครับผมนะ เพราะว่าเราลาดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ ไป โอ้โห ชนไปโอ้ยมันชนไม่หักครับผมเกมนี้ชนไม่หักนะ โอ้แมวโอเคสวัสดีครับตำรวจครับผมผมไม่ได้ฝ่าไฟแดงนะมันเขียวอยู่นะผมนะ โอเคไปเรื่อยๆครับ มาหนอนอ นอสวัสดีครับพี่แซงไหมแซงไหมแข่งไหม ไม่ใจนี่หว่า โอเคผมเลี้ยวครับผมนะ โอ้โหถนนกว้างมากครับทุกคนครับโอ้โห โอ้ เดี๋ยวเปิดฝาก่อนแล้วกันเนาะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะมั่วก่อนแล้วกันเนาะ มั่วก่อนแล้วกัน ตรงไหนวะอ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้ <laughs> มั่วอย่างเดียวนะ ฝั่งนี้ผมนะฝั่งนี้ครับโอเค มันใหญ่มากจริงๆนะอี เบรกโอ้โหเบรกไม่ดีเลยว่ะ ถอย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  อีโอเคนะผมโอเค ซื้อไปผมนะซื้อไปครับนี่ครับผมซื้อไป โอเค นะไปเดี๋ยวเราลุยเลยผมนะไปหน้างานเลยครับไป ดู ว่ะมันซื้อไม่ได้นี่หว่ามันขายได้อย่างเดียวเนาะ ในภาคนี้เนาะมันขายไม่ได้ไอ้มันซื้อไม่ได้ ไม่สามารถซื้อที่รถได้นะขายได้อย่างเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แย่นะผมนะ <laughs> บูนโอเคเดี๋ยวเราจะขับให้ดูนะผมนะ ไปผมนะ บูน บูนรวมสะพานรถไฟนะครับ ไปผมซิงซิงจวดจวดครับผมนะ ซิงซิงจวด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 ซิงซิงครับผมอยากรู้ว่าไปทางนี้มันจะไปโผล่ไหนวะ โอเคมันวิ่งมั่วอย่างเดียวครับผมนะ <laughs> อยากรู้ว่าไปทางนี้จะไปโผล่ไหนเนาะนะครับผมนะ ก็วิ่งไปดูครับผมนะ มา บูบู มาได้เหมือนกันนี่นะ มาได้เหมือนกันนะผมมาได้เหมือนกันนะครับอีเราก็เลี้ยวมาฝั่งนี้อีโอเคเห็นไหมจะถึงแล้วจะถึงแล้ว ถึงอะไรเหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม อ๋อนี่ไงไอ้นี่โอ้ยต้องตรง เอ้ยผมอยากให้มันชนน้อยที่สุดอ่ะ อ๋อนี่มาทางนี้เอ้ยชนโอ้ยชนจนได้ นี่ผมถึงเรียบร้อยครับนี่เป็นไงล่ะมามั่วๆก็ถึงได้เหมือนกันนะผมนะ บนโอเคกลับรถตรงนี้แล้วกันเนาะอีกเปิ้งโอ้โห เอ๊ะทางตรงนี้อ๋ออันนี้เขาแค่ โรยรองพื้นไว้นะผมโรยรองพื้นไว้นะครับ ยังไม่ลงยางมะตอยนะผมนะโอเควุนถอยผมนะถอย วุนอ๋อมันกดค้างไม่ได้ผมนะ จะกดค้างแล้วให้มันถอยนี่ทำไม่ได้ผมในเกมนี้นะ แต่ว่าเราเบรกปุ๊บแล้วเราจะกดค้างให้มันถอยมันทำไม่ได้ต้องกดปล่อยแล้วก็กดใหม่อีกทีนะครับ โอเคดัมไป โอเคงั้นแหละโอเคนั่นแหละ ที่สังคมต้องการนะผมนะโอเค แล้วก็เดี๋ยวจะกดตัวนี้ลงก่อนแล้วกันนะผมปุ๊บนี่งั้นแหละงั้นแหละ แล้วก็กดปุ๊บไปเดินปุ๊บลาดไปแล้วผมนะลาดไปแล้วนะผมนะ มันไม่สามารถซื้อได้นะผมมันขายได้อย่างเดียว เท่าที่ผมรู้นะ ขายได้อย่างเดียวนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำไมถึงทำแบบนั้นนะผมนะ บูนบทไปผมนะบทไปเรื่อยๆครับนะบทไปเรื่อยๆครับเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะผมนะ อ๋อกดค้างเหรอเนี่ยมันขายได้อย่างเดียวเนี่ยมันขายอย่างเดียวมันซื้อไม่ได้นะผมนะมันซื้อไม่ได้นะครับ โอ้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แย่พอสมควรเลยนะ คือเราต้องวาร์ปไปซื้อใหม่อ่ะนะทุกคนนะ เอาแล้วจะหลุดทำไมวะ โอ้โห คือเราต้อง warp ไปซื้อใหม่นะครับ เฮ้ยมีโอกาสถึงอันนี้นะเนี่ย มีโอกาสถึงไอ้นี่นะเนี่ยถึงขอบเนี่ยถึงขอบถนนเนี่ย ถึงหรือเปล่าว่า จะเลี้ยวทำไมวะ โอ้ไปออกไปก่อนออกไปก่อนอะไรวะเนี่ย โอ้โหแล้วมาโผล่ตรงนี้ด้วยนะ ไม่ <laughs> เป็นไรครับเดี๋ยวเรา warp ไปซื้อก็ได้ผมนะ บู โอ้โหดูดิ เนี่ยผมอยากให้บั๊กมันวิ่งเร็วๆแบบเนี้ย โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อกันดีกว่าผมนะต้อง warp ไปครับผมนะไม่งั้นเสียเวลาแย่เลยมันซื้อนะมันซื้อตรงนี้ไม่ได้ผมนะมันซื้อไม่ได้นะ ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะผมนะ ไปครับเดี๋ยวเราไปซื้อกันเลย บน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 โอ้ขี้เกียจซื้อจังเลย นะครับขี้เกียจซื้อจังเลยโอเคโอเคตัวนี้ผมนะ โอ้ยแล้วมันคันอะไรเนี่ย โอ้เลี้ยวรถไม่ทันเลยมัวแต่คันเนี่ย ไปวูนโอเคนะครับ มัวแต่คันครับเมื่อกี้นะเลี้ยวรถไม่ทันเลยนะผม โอ้อะไรก็ไม่รู้นะ โอเคผมก็ซื้อไปผมนะซื้อไปเรื่อยๆผมชิวๆสบายๆครับทุกคนครับโอเคเตรียมเรียบร้อยผมเดี๋ยวเราว่าไปนั่งงานเลยนะผมนะ โอเค นู้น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  รู้สึกว่าต้องเอารถเราถอยเข้ามาไอเติมฝั่งนี้ด้วยนะ ต้องมาเริ่มใหม่ต้องมาเริ่มลาดตั้งแต่ฝั่งนี้นะผม เดี๋ยวไอ้บ้าตรงบ้านนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยวไปลาดตั้งแต่ฝั่งนู้นมาก่อน เนี่ยไอ้ปุ่มจอสัมผัสมันหลุดนิ้วครับผมมันก็เลยเลี้ยวมันก็เลยไม่สวยนะครับ โอเคผมจะเอาฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะผมนะ ถอยมาก่อนถอยมาก่อน โอเคนะผมปึ๊บ โอเค มา ไหนละรถอ่ะโอเคถอยไปผมนะครับ บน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 โอเคครับถอยไปถอยไปถอยไป ถอยไปชิวๆสบายๆครับผมนะชิวๆสบายๆครับถอยมาถอยมาถอยมาโอเคอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละปึ้งมาดำขึ้นนะผมนะ โอเคนะครับผม ไม่ชอบไอ้ตรงที่มันซื้อไม่ได้นี่แหละโอ้โหมันเสียเวลานะผมมันเสียเวลา ปึ้ง บูนมันเสียเวลามากนะรู้ไหม เอ้ย เอามันจะเลี้ยวไปไหนเนี่ยทีนี้นะ มันจะเลี้ยวไปไหนนะทุกคนนะดูดิดูดิ เอาช่างมันเถอะช่างมันเถอะขอแค่มันเติมให้ก็พอละ มันจะเลี้ยวไปไหนนะโอ้โหอะไรของพี่แกมเนี่ย จะเลี้ยวไปไหนโอ้ อะไรเนี่ยปวดสมองจริงๆกับรถ พวกนี้ทั้งภาค2แล้วก็ภาค3นะผมปวดโคตรปวดสมองนะผม โอ้โห ถอยถอยถอย อะไรวะเนี่ยถอยโอ้โห โอ้แล้วดูเกียร์ถอยดูเปิดไฟ กระพริบ10เส้นเลยประมาณ10ดวงเลยนะ โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเค ห้ามถอยนะทีนี้ไอ้ห้ามเบี้ยวนะทีนี้ห้ามเบี้ยวนะ เบิร์ดโอ้ล้อลอยเลยทุกคนนี่บั๊กผมโคตรชอบเลยบั๊กแบบนี้โคตรชอบเลยมันจะเลี้ยวไปไหนโอ้ <laughs> อยากชอบเลยนะบั๊กแบบนี้นะโคตรชอบเลยนะเนี่ย เฮ้ยลบลบลบโอ้ยลบ ชอบบั๊กแบบนี้โอ้โห สุดท้ายเราก็ต้อง อะไรวะโคตรชอบนะบั๊กแบบนี้นะหายยังวะ หายแล้วนะผมนะเฮ้ยยัง ผมจะลาดกลับนะผมจะลาดกลับนะ ไอ้วิ่งเร็วๆโคตรชอบเลยนะผมนะ เนี่ยวิ่งเร็วๆก็ยังชอบแล้วผมบั๊กแบบนี้ ยังชอบเลยนะ เสร็จไหมเสร็จไหมเสร็จไม่เสร็จโอเคเสร็จพอดีโอ้โหเกือบไม่เสร็จแล้วไง โอ้ยังชอบเลยบั๊กแบบนี้นะก็คือแบบว่าเราไม่ต้องไอ้นี่เลย เอาทีเลี้ยวไปฝั่งนู้นจะหันมาทางนี้ทำไมเอ้า อ๋อมันตกร่องเลี้ยวไม่ได้เหรอ โอ้ชิบหายแล้วไงทุกคน รถตกร่องครับทุกคนครับรถตกร่องครับช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วย รถตกร่องครับรถตกร่อง เฮ้ยจะสมจริงกันไปแล้วตกร่องเฉยๆนี่ขึ้นไม่ได้เนี่ย โอเคโอเคขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วบูนโอเค โอ้นึกว่าจะขึ้นไม่ได้ซะแล้ว โอเคถอย บูนบูนบูนโอเคเราอาจได้กี่นาทีแล้วเนี่ย โอเค10 นาทีพอดีครับผมนะ แหมโอเคครับเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเจอใหม่เอ้ยเราตัดงานบทออกนี่หว่าก็เป็นว่าเสร็จพิธีเลยนี่หว่าทุกคน โอเคครับผมเรียบร้อยครับผมนะเสร็จพิธีแล้วนะผมโอ้โห เรียบร้อยครับถนนเรานะผมนะถนนเราเรียบร้อยแล้วครับอ๋อมันต้องเอาออกละ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะทุกคนนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนนะผมสวัสดีครับโอ้โห